สวัสดีทุกท่านด้วยมาอยู่กับผม money PS นะครับ มาในของ TikTok กันเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีข่าวสารมาใหม่นะครับ ที่ TikTok เขาจะเปิดให้เราทำการสร้างรายได้ได้แล้วจากการรับโฆษณานะฮะหรือคือเขาจะเอาโฆษณามาไว้ในวิดีโอของเราและเราจะได้รับเงินจากการโฆษณาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็คือตรงนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูในการเปิดสร้างรายได้จากการโฆษณาและมีเงื่อนไขอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีTikTok และอยากเปิดและอยากทำคอนเทนต์ต่างๆก็สามารถทำการเปิดและทำคอนเทนต์ได้เลยนะฮะไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใน Play Store ได้เลยนะ TikTok นะครับโอเคอ่ะเรามาในของเมนูสามขีดทางด้านขวานี้กันก่อนนะมาตรงนี้กันก่อนนะฮะกดเข้าไปได้เลยปุ๊บว่าเมนูในการสร้างรายได้แล้วก็เมนูหรือว่าเงื่อนไขในการที่เราจะเปิดได้รับโฆษณาต่างๆมันมีอะไรกันบ้างนะฮะทำการกดเข้ามาแล้วให้เรามาตรงที่เครื่องมือผู้สร้างให้เรามาตรงนี้เครื่องมือผู้สร้างทำการกดเข้าไปให้เรามาทำการกดจากตรงนี้นี่ครับนี่หาคำว่าสร้างรายได้แล้วก็มาของตรงลูกตะกร้าหรือว่ากระเป๋านั่นแหละนะครับตรงนี้นะที่ผมวงเอาไว้ให้นะฮะทำการกดเข้าไปดูได้เลยนะว่ามันมีเงื่อนไขอะไรบ้างทุกคนสามารถดูได้นะครับพอเราทำการกดเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีข้อมูลต่างๆอะไรตามนี้เลยเขาบอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ในของ TikTok การสร้างรายได้ต่างๆนะแล้วก็ค่ารับค่าตอบแทนในการสร้างนะครับสร้างเครือข่ายของคุณแล้วก็ร่วมมือได้อย่างปลอดภัยนะเราไปกดตรวจสอบดูกันได้ไปตรงที่ตรวจสอบคุณสมบัติของเรากันได้เลยทำการกดเข้าไปปุ๊บนะก็จะมีในของเงื่อนไขต่างๆนะครับเงื่อนไขอื่นก็ไม่ค่อยยากหรอกแต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะยากแค่เงื่อนไขเงื่อนไขเดียวนะฮะที่มันยากนะแล้วก็อาจจะหลายๆคนอายุไม่ถึงก็จะยังไม่ได้ด้วยนะอันนี้ต้องมีอายุให้ถึงด้วยอ่ะเดี๋ยวมาในของข้อแรกกันเลยดีกว่าข้อที่หนึ่งก็คือจะเป็นข้อที่ยากที่สุดนะครับก็คือต้องมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนก็ประมาณ หนึ่งแสน คนนั่นแหละถ้าเรามีผู้ติดตาม TikTok มากถึง หนึ่งแสน คนเราก็สามารถทำการเปิดสร้างรายได้ได้แล้วนะอายุเราต้อง ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับน้อยกว่า ยี่สิบ ปีจะไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะเราต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะฮะส่วนข้อที่สามเขาบอกว่าโพสต์วิดีโออย่างน้อยสามรายการใน สามสิบ วันที่ผ่านมาก็คือเราทำการอัปเดตวิดีโอลงใน TikTok เรื่อยๆลงไปตลอดนะฮะส่วนข้อที่สี่เขาบอกว่ามียอดชมวิดีโออย่างน้อย หนึ่งพัน ครั้งในช่วง สามสิบ วันที่ผ่านมาถ้าเรามีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสน คนแล้วอันนี้ก็ทำผ่านหมดแล้วนะทำผ่านหมดละขณะผมมีผู้ติดตามแค่หนึ่งร้อยเองก็ผ่านพวกนี้หมดแล้วนะฮะเหลือแค่ผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนนะ ส่วนอันข้างล่างสุดก็คือสร้างเนื้อหาที่เป็น อ่าเป็นไปตามแนวทางปฏิบัติของชุมชนของเรานะฮะ อ่าเราสามารถกดไปดูได้นะเงื่อนไขต่างๆของอ่า ของเขานะฮะว่าไปดูได้ส่วนนโยบายก็ไปดูกันได้นโยบายส่วนตัวเงื่อนไขอะไรต่างๆกดไปดูได้ กดไปดูในของกำหนดและเงื่อนไข มันเยอะมากนะครับใครที่จะมาอ่านก็มาอ่านนะ คือเมื่อกี้ผมก็ลองอ่านไปคร่าวๆแล้วนะครับผมก็ไม่เคยเข้าใจเท่าไหร่นะ <laughs> คือ ซึ่งมันซึ่งมันเป็นสิ่งใหม่ๆผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะก็ลองมาศึกษาอ่านดูนะครับเนื่องจากว่ามันค่อนข้างเยอะนะฮะ มันเยอะมาก ส่วนนโยบายความเป็นส่วนตัวอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันก่อน นโยบายความเป็นส่วนตัวต่างๆปุ๊บอ่าตรงนี้กันเลยซึ่งตัวหนังสืออาจจะเล็กหน่อยนะ แต่ถ้าดูในคอมได้ก็จะยิ่งดีเลยนะครับ นี่อืม แต่ว่าการที่เราจะเปิดสร้างรายได้ได้อะมันก็มีเงื่อนไขอยู่นะครับหลายเงื่อนไข ก็อย่างเช่นว่าเงื่อนไขตรงนี้เราทำผ่านหมดแล้วนะครับแต่ว่าเขาจะเอาในของโฆษณาลงมาในของวิดีโอของเราหรือเปล่าอันนี้ก็จะเป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งนะครับ ก็คือ ตอนนี้ในประเทศไทยเขายังไม่สามารถเปิดให้คนในประเทศไทยที่มีผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสน คนยังไม่สามารถทำการได้รับโฆษณาสร้างรายได้นะอันนี้เขาเปิดให้ฝั่งของ อเมริกาก่อนอเมริกาเขาเปิดให้ได้รับโฆษณาก่อนส่วนประเทศไทยเดี๋ยวค่อยจะตามมาทีหลังเนาะ เพราะว่าประเทศอเมริกาคือประประเทศแรกที่เขาจะให้โฆษณาก่อนส่วนประเทศไทยยังไม่ได้ให้คนที่มีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสน คนก็ยังไม่ได้รับโฆษณานะอันนี้ต้องรอทางของTikTokเขาแจ้งมาอีกทีนึง เพราะว่าประเทศจีนก็ยังไม่มีนะประเทศเดียวที่ได้ในนับปัจจุบันนี้ก็ยังประเทศก็ยังเป็นประเทศอเมริกาอยู่ที่ยังได้เนาะ ส่วนใครที่จะได้รับโฆษณาและไม่ได้รับโฆษณานะฮะก็จะมีเงื่อนไขตรงนี้ด้วยบางคนก็เรียกว่าทำไมผมมีผู้ติดตามถึงประมาณอ่าหนึ่งแสนคนแล้วนะครับแล้วก็ทำผ่านมาแล้วทำไมผมไม่ได้รับโฆษณาอ่าตรงนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับก็คือ อ่าวิดีโอ top สิบนะครับ ปุ๊บเนี่ย เขาจะหาวิดีโอของเรานะว่าวิดีโอของเราอ่ะมันติดสิบหรือว่าติด top สิบหรือเปล่านะฮะสิบอันดับนะที่วิดีโอขึ้นมานะครับแล้วก็มีผู้ชมเยอะที่สุดนะครับมันจะขึ้นมาเฉพาะวิดีโอที่ติดสิบอันดับนี้เท่านั้นนะครับมันถึงจะมีโฆษณาเข้า แต่ถ้า วิดีโอหรือว่าที่เราลงใน TikTok ของเราไม่ติด top สิบนี้ ไม่ติดสิบอันดับนี้เราก็จะไม่ได้รับโฆษณานะฮะตามนี้นะ เพราะว่าผมก็ไปดูข้อมูลหาข้อมูลคร่าวๆก็มีเราๆแค่นี้นะฮะ ส่วนใครที่อายุไม่ถึงก็จะไม่ได้นะฮะ ใครอายุไม่ถึงก็ไม่ได้นะฮะอืม และนะครับและยังมีอีก การที่เราจะได้รับโฆษณานะครับมันจะมีทั้งหมดประมาณสิบสองหมวดหมู่นะแต่ว่าผมจำไม่ค่อยได้หรอกว่ามีหมวดหมู่อะไรบ้างนะครับ หมวดหมู่ที่เขาจะเอาโฆษณามาให้เรานะครับก็คือโฆษณา แฟชั่นเนาะ แต่งตัวนะครับ ดูแลผิวแล้วก็เล่นเกมหรือว่าเกมเมอร์นะฮะ อืมแล้วก็ทำอาหารเนาะคร่าวๆที่ผมจำได้ก็น่าจะมีประมาณนี้แต่จริงๆมันมีสิบสองหมวดหมู่นะฮะที่ผมจำได้ก็มีประมาณ แค่นี้นะฮะถ้าใครอยู่ในหมวดหมู่พวกนี้ก็จะสามารถทำการได้รับโฆษณาจากทาง TikTok เขานะแต่ว่าวิดีโอของเราต้องอยู่ในสิบอันดับ top top ที่คนนิยมดูที่สุดเราถึงจะได้รับโฆษณานะฮะแต่ยากที่สุดก็คือเราต้องมีผู้ติดตามให้ถึง หนึ่งแสน คนกันก่อนนะ มีผู้ติดตามถึง หนึ่งแสน คนกันก่อนอันนี้ค่อยว่ากันทีหลังนะฮะนะเนื่องจากว่าเงื่อนไขของมันค่อนข้างยากนะเพราะว่าผู้ติดตามถึง หนึ่งแสน คนเนี่ยมัน ยากนะฮะมันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันนะฮะเพราะว่าในณตอนนี้คือมีคนเข้ามาทำเยอะมากแล้วมันก็จะยาก แต่ว่าตอนนี้ประเทศไทยยังไม่สามารถได้รับโฆษณาได้รับเฉพาะในของประเทศอเมริกาประเทศเดียวเท่านั้นนะครับก็ยังมีช่วงเวลาที่เราจะต้องมาทำคอนเทนต์และหาเงินรายได้จากทาง TikTok กันอยู่นะครับวันนี้ผมก็มาทำการอัปเดตแล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชีใน TikTok ก็อย่าหาเงินฟรีๆหรือว่าอย่าหาค่าโฆษณาต่างๆเนาะเพื่อเป็นรายได้ในการใช้ชีวิตในณปัจจุบันตรงนี้ก็ลองมาทำการทำคอนเทนต์ลงใน TikTok เล็กๆน้อยๆนะครับหนึ่งวันก็ลงคลิปไปหนึ่ง คลิปสองคลิปนะครับแล้วว่าเผื่อๆจะมีคนมาติดตามเนาะอาจจะได้รับรายได้แล้วก็จะมีช่องทางช่องทางในการหารายได้เสริมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับอ่ะ ส่วนเมนูในการสร้างรายได้ผมก็ทำให้ทุกคนดูกันหมดแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับใครที่มาแล้ว ถ้าชอบไม่ชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยนะครับและใครที่มีปัญหาต่างๆก็สามารถติดต่อมาสอบถามกันได้นะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในการคลิปหน้าครับ